วันนี้จะพามาชม ตกกระสูบ งาน UL เขื่อนนะครับ ก็หาปลาใหญ่ไม่ได้แล้วนะครับ ก็เลยมาหาปลาเล็กกัน ก็น้ำท่วมแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ น้ำท่วมแล้วน้ำขึ้นอยู่ประมาณ70เซน นะครับ ตอนนี้ เราก็ตกกันไปพอสมควรแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ช่วงท้ายๆของวันละ ก่อนจะเดินทางกลับนะ เดี๋ยวตกให้ดูนะครับ อันนี้ใช้เหยื่ออะไร เป็นริวกี่นะครับนี่
อะไรนะ กี่
ริวกี่50นะครับ4550นะครับ ปลามันอยู่ขอบๆนะครับ นี่นะครับ ปลามันอยู่ขอบๆ เดี๋ยวให้ดู โปรพี
ว้าวครับ เรียบร้อย ปลา
ก็น้าเล่นเอาปลาเข้ามาหมดแล้วมั้งพอจะทำคลิปขึ้นมาเนี่ย เงียบกริบ <laughs> พอจะทำคลิปขึ้นมาเนี่ย เงียบกริบ นู่นอยู่ตรงนู้นนู่น คอยดูนะครับเนี่ยปลามันอยู่ใต้นี้ครับใต้ผัก มันอยู่ใต้ผักใต้ หญ้า นะครับแล้วก็ค่อยๆเจอ นั่นนะเห็นไหมครับ ปลามันเยอะ มันก็จะออกมากัดเหยื่อบ้างนะครับ เนี่ยมันจะซ่อนตัวอยู่ใต้หญ้านะครับอันนี้น้ำเพิ่งท่วมใหม่ๆยังไม่เน่านะครับ นะครับฟุบฟับฟุบฟับเลยครับ ปลาน้อยนะครับก็เป็นงาน UL นะ มาเที่ยวเขื่อนนะครับ ติดคัน เล็กๆมาบ้างนะครับเพื่อความสนุกนะครับ ถ้าเอาคันเวทแข็งๆมาถ้ามันไม่เจอปลาใหญ่มันก็จะไม่ค่อยสนุกนะครับ ปลากระสูบใหญ่ๆค่อนข้างหายากนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เรามาอยู่ตรงห้วยนี่นะครับห้วยน้ำไหล นี่นะครับอันนี้ไหลไปแล้ว อันนี้ก็ค่อยๆดันน้ำออกนะครับ เดี๋ยวให้ดูเป็น ตัวอย่าง example
มันจะไม่มี
<laughs> จะให้ดูผลประกอบการก็น่ะ มันก็ยังมัน นะทำมันหลุดไปเยอะแล้วอะ หยุดหยุดหยุดตรงนี้แหละโอ้โหสวยสวยสวยนะครับหุบตรงนู้นนะครับน่ะ ปลาอยู่เยอะ อยู่ใต้นะครับ
รู้ซะแล้ว
<laughs> เอาให้ดูนี่นะครับ
บุ๋ง
ไม่บุ๋งเลย น้ำก็ขุ่นๆแล้วนะครับจากที่น้ำใสๆนะครับตอนนี้ก็ขุ่นๆน้ำจากห้วยก็ไหลมาแล้ว เดี๋ยวปลาก็น่าจะเข้าห้วยนะครับมาพร้อมๆกันกับข่าย ชาวบ้านนะครับ เดินไกลไปงู้นเลยนะ นั่นแหละ นู่นเลยตอ เป้าหมายของเราคือตอมันอยู่ที่ตอ ลมมาซะแล้ว ล็อกไว้ล็อกไว้ ลมดัน เอาเลย นั่นไง เห็นไหมครับกัดง่ายๆปลาก็จะเป็นงานเนี่ยครับไซส์ประมาณ3นิ้ว นี่นะครับ นี่โปรพีประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้ครับ โอเค
โอเคนี่กัดริ้วกินะครับนี่ มาเที่ยวเขื่อนต้องเอาคัน UL ติดมาด้วยนะ นี่นะครับก็พามาชมนะครับปลามันอยู่ขอบๆอย่างนี้จริงๆนะครับแล้วเดี๋ยวให้ดูนี่นะครับ <laughs> เต็มติกเต็มติก ใหญ่ใหญ่ใหญ่
คนที่บ้านจะไม่บ่นครับ
<laughs>
จะได้ปลาเห็ด
เต็มถังเต็มถัง โอเคครับ